안녕하세요เพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT แมทเหมียวก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมสายฟรีก็เล่นได้อีกหนึ่งเกมนะครับที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะเพื่อนๆก็เป็นเกมในตัวของ chain Gala นะครับผมไม่ได้เข้าของกาล่ามาน่าจะเกือบปีแล้วนะเพื่อนๆนะก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะนะครับมีเกมเยอะมากนะเพื่อนๆแต่วันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารู้จักเกมแมวก่อนนะครับเกมน้องเหมียวนะ น้องเหมียวตาแบ๊วๆน่ารักพอสมควรนะครับรูปแบบเกมจะเป็นการเรียงแบบนี้เลยนะครับเป็นการจะมี quest แล้วก็เรียงผ่านด่านไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆส่วนตัวผมเห็นคอมเมนต์นะครับในการดาวน์โหลดผ่านตัวของระบบ Android นะครับก็มีเยอะนะ Play Store นะครับเพื่อนๆ Google Play ก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ 2 แพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะเป็น Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ใครที่เล่น Android อยู่ก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับในการเชื่อมต่อกระเป๋าง่ายนิดเดียวเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเนาะก็ตามนี้เลยนะครับในเรื่องของตัวเกมแมวก็มี NFT ขายด้วยนะเพื่อนๆส่วนตัวผมก็ได้ ผมก็มีกล่องอยู่1กล่องนะครับเขาจะแจกกล่องพวกนี้นะครับให้กับระดับในเรื่องของคนที่สมัครเป็นโกนะครับเพื่อนๆก็จะมีสิทธิพิเศษสักนิดหน่อยนะครับอาจจะทดลองในเรื่องของตัวเบต้าเกมต่างๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยนะครับเพื่อนๆ หวัดดีนะครับเราเข้ามาตัวเกมกันแล้วหวัดดีน้องนี่ผมมีแมว2ตัวแล้วนะครับก็หลักๆของตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นการผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับเกมนี้ที่มันสนุกก็คือการ จัดสวนนะครับติดรั้วทำบ้านนะครับส่วนตัวผมเพิ่งเล่นผ่านมากี่ด่านวะเนี่ยนะน่าจะไม่กี่ด่านนะครับอันนี้ด่านที่8แล้วผมเห็นในคอมเมนต์มีคนเล่นไปด่าน300แล้วนะทำไมเขาขยันเล่นขนาดนั้นเลยวะเนี่ยนะครับก็ส่วนตัวสำหรับเราเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับเชื่อมต่อของกาล่าเลยนะตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับก็เป็นการเชื่อมต่อแล้วก็ไปซื้อในเรื่องของตัวกล่องนะครับของกาล่านะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในตลาดนะครับก็จะเป็น พวกกล่องพวกอะไรแบบนี้นะครับมีไหม มีอะไรขายบ้างไหมในนี้ ปึ๊บ เราต้องมาดูตรง shop นะครับแล้วก็มาเกมแมวนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีตอนนี้คือมี2ตัวนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปในตัวเกมเรากด buy ตรงนี้นะครับมันจะมีคือตรงนี้ผมเชื่อมต่อกระเป๋าแล้วนะครับก็จะเป็นกล่องที่ให้เราซื้อนะครับก็ราคานี้แสนแพงมากนะครับนี่นะ <laughs> เป็นกล่องของกาล่านะครับนี่เลยเพื่อนๆก็ผมว่าน่าจะเป็นสุ่มของพวก NFT แหละนะครับก็สำหรับใครที่สายดวงเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะ17 ล้าน 70 ล้านให้ตายเถอะ <laughs> โอเคนะครับเราก็เป็นสายฟรีไปก่อนนะครับก็ตรงนี้นะทีนี้นะครับในรูปแบบตัวเกมนะครับมันก็จะสอนก่อนในช่วงแรกแต่จริงๆเราก็เล่นไปได้เลยนะครับจริงๆมันมีเสียงนะ ไม่รู้เสียงดังหรือเปล่านะครับ เปิดพอประมาณแล้วกัน ทีเนี้ยนะครับเนี่ยภาพมันน่ารักมากนะครับ แต่ละด่านมันจะมี quest นะเพื่อนๆแล้วก็มันจะสอนเราก่อนนะครับอันนี้คือมันขยับไม่ได้นะ เนี่ยเราต้องปลดล็อกแมวนะครับ นี่แมว2ตัวนะ ก็เนี่ยรูปแมวอยู่ข้างหลังนะครับเราต้องปลดล็อกตัวนี้ ปึ้มระเบิดไปเลยนี่ครับเสร็จละ ง่ายนะผม <laughs> ด่านแรกๆมันอาจจะง่ายหน่อยนะครับหลังๆอาจจะยาก โอ้โหข้างบนผมไม่ได้เลยเหรอเนี่ยเอาอะไรดี นี่ไงได้ละ แล้วก็ข้างล่างครับ นี่ระเบิดสวยงาม แมวจะเสร็จแล้วครับแมวเราจะเสร็จแล้ว ตูม ตอนนี้เราเหลือ28ครั้งนะครับผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่ เล่นไปเลยนะอย่างนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ปลา ระเบิดเรากดไปเลยครับ โอ้โหอันนี้สวยมากนี่เสร็จแล้ว1ตัว โอเคตัวนี้ปลาสีฟ้าเรียบร้อยครับเนี่ย quest มันง่ายมากเลยนะแล้วเมื่อเราผ่านนะครับเราจะได้นี่นะครับปลาขนมปังปังปลามานะครับเราก็จะมีไอตัวของใบ lucky นะมีกล่องของขวัญในการเปิดด้วยนะครับก็วิธีการอัพตรงนี้เลยนะเพื่อนๆก็จะมีให้เราเลือกรั้วนะครับรั้วตรงไหนน่ารักเป็นแบบไหนดีนี่ไม้สีน้ำตาลเนี่ย โอเคนะครับนี่งานใหม่มาแล้วนะครับเราก็มากดดูอันนี้คือ quest นะก็วิธีการปลดล็อกก็คือเราไปเล่นผ่านด่านแหละเพื่อนๆเราเล่นด่านเหมือนเมื่อกี้นะครับแล้วเราก็ไปซื้อปลานั่นเองนะเดี๋ยวผมเล่นต่อสักหนึ่งเกมนะครับคือตอนเล่นเล่นไปก็สนุกดีนะครับแต่อาจจะแบบ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเกมแนวนี้ใช่ปะมันออกเป็นแนวแบบเกมเด็กกันนะครับนะแต่มันก็ฝึก ความคิดความอ่านได้นะครับ ตรงนี้ ระเบิดไปเลย อันนี้เราต้องการสีเขียวนะครับ นี่นะอันนี้คือต้องการตามสีนะครับไม่มีแมว แต่คือดาบนี้คือเราเลื่อนไม่ได้นะครับ สีเขียวกับหมู ไม่ค่อยมีหมูเลยเนาะ หมูมาแล้ว โอ้โห หนักหนักอยู่ครับเราเลื่อนอะไรไม่ได้เลย โอ้โหแล้วตรงนี้ก็เสร็จไปแล้วนะ โอเคเราปลดตรงนี้ได้แล้วครับทีละหนึ่ง ทีละนิดทีละหน่อย โอเคสีเขียวตอนนี้เหลือ10ครั้งนะผมว่าอาจจะไม่ผ่านแล้วเนี่ย ทำไปเล่นไปนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะไม่ผ่านนะเพื่อน โอ้โหตรงนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ผมเสียดายมากครับ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลย ตรงไหนดี อันนี้ไง โอเคหมูมาแล้ว อันนี้ไงระเบิดมาแล้ว ตอนนี้เหลือ5ครั้งครับ โอ้เหลือหมู เหลือหมู <laughs> หมูหมูหมู เอ้ยเหลือหมูตัวเดียว โหจบแล้ว โอเคได้ผ่านเดี๋ยวครับพอดีเลย หมดพอดีเลยครับอันนี้คือการวางแผนเราอาจจะผิดพลาดไปสักนิดหนึ่งไม่เป็นไร ตื่นเต้นเลยครับอ่ะเราจะได้ไปปลด อันนี้แล้วนะครับนี่เราเลือกแบบไหนดีอ่ะ อ๋อ นี่ดิผมชอบสีน้ำเงินครับ งานใหม่มาแล้วนี่เราได้บ้านหลังใหม่แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นต่อด่านที่10นะ สนุกดีนะเนี่ยทำเล่นไปนะ โอเคอันนี้รวมกันนะครับ อ๋อผ้าไหมรวมกันได้ อันนี้ต้องปลดแมวนะครับ แมวนอนแมวนอน ข้างบนมีด้วย ปึ๊บ อ่ะตรงไหนต่อ โอ้โหเมื่อกี้เสียดาย โอเคเราได้แล้วครับตรงนี้ อ้าว แมวเสร็จแล้วอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัวนะ16ชิ้น เหลืออีกหนึ่งชิ้น ตูมระเบิดไปเลยครับเรียบร้อยนะ เราเหลืออยู่4ครั้งแล้วเนี่ย skip ได้เลย skip ได้เลย เรียบร้อยได้ปลามาหนึ่งหรือเพื่อนๆจะเก็บปลาไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไปกด up ตรงนั้นนะ อ้าว95 บาทเอาเริ่มแล้วเริ่มมีอะไรให้จ่ายแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับสร้างบ้านก่อน บ้านนี้เราไม่ได้เลือกหรออุ้ย แบบไหนดีอ่ะอุ้ยแบบหินก็สวยนะมันจะเข้าคอนเซปต์กันไหมเนี่ย อันนี้ก็สวยผมว่าเนี่ยสวยดี นี่โอ้จะกลายเป็นแล้วครับเนี่ยมันก็จะแบบนี่ทีนี้เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆเราก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เอ้าเมื่อกี้ผมกดอะไรอ่ะ อ๋อมีให้เลือก2อย่างละเริ่มแบบมีตัวเลือกให้เลือกเยอะขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของเกม แมวนะครับน้องเหมียวนะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ลองมาเล่นแล้วสนุกยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนเลยทุกเพศทุกวัยนะครับส่วนตัวผมเล่นผมยังรู้สึกสนุกเลยนะในช่วงแรกนะครับก็เล่นผ่านด่านไปเยอะๆก่อนนะเพื่อนๆมันมีอะไรท้าทายอีกเยอะนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะระบบการ earn นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนๆเพราะฟังก์ชันของผมปลดล็อกยังน้อยอยู่โหน่าจะไปไกลอยู่นะครับเราต้องมีแมวหลายตัวกับมั้งเนี่ยแต่แมวน่ารักนะผมว่าเล่นแค่นี้ก็รู้สึกดีและภาพสวยด้วยนะครับก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันก่อนนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับ ทิ้งท้ายกับเกมชละเกมของตัวกาล่าหน่อยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Dragon Stick นะครับตัวของ Champion Arena นะครับ2เกมนี้เดี๋ยวก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับแล้วก็จะมีBlocker Go Play นะครับนี่ผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับโอ้ผมโหไม่ได้นะครับขนาดผมใช้ระดับซูเปอร์เซียนนะครับอันนี้คือกำลังฝึกฝนในเรื่องของตัวโบรกเกอร์อยู่จริงๆผมก็เล่นนะแต่พอเห็นมันมีกาล่ามานะครับก็รู้สึกสนุกดีนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโบรกเกอร์ไม่รู้จะทำคลิปได้หรือเปล่านะแต่มันก็แต่ผมเกลียด all in นะครับ all in all in อ่ะแต่เขาก็ all in แบบมีเหตุผลอยู่นะเสีย all in ไปเยอะมากนะครับสำหรับเกมตัวของโบรกเกอร์นี้ก็เกมอื่นๆนะครับถ้าเกมสุดท้ายนะครับที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านั้นก็จะเป็น Town Star เกมนี้ก็จะเป็นเกมลูกรักของผมเลยในแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ไปแข่งแล้วเพราะว่า มันต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับช่วงนี้ค่าไฟแพงนะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่นะครับเปิดคอมทิ้งไว้อะไรแบบนี้เปลืองไฟเปล่าๆนะครับนะ ก็เลยไม่ได้สานต่อของตัว Town Star นะครับจริงๆผมชอบเล่นเกมนี้มากนะครับชอบจริงๆนะเพราะมันสนุกดีนะมันได้วางแผนแล้วก็ได้แข่งกับคนอื่นนะครับแข่งติดอันดับ top 100 top 1,000เนี่ยนะครับอันนี้ก็สนุกประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของเกม ตัวของกาล่านะเพื่อนๆถึงราคาเหรียญ ตัวของกาล่าจะตกไปขนาดไหนนะครับก็ไม่หวั่นไหวสำหรับตัวของสายออมอยู่แล้วนะครับสายซื้อเก็บก็เล่นเกมให้สนุกนะครับอย่าผูกพันกับมันมากก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าบ๊ายบายจ้า